Reuters สามเหรียญคริปโตที่น่าจับตามองในสัปดาห์หน้า คาดอาจมีเหตุการณ์สำคัญ ภายหลังจากที่ราคาสกุลเงินดิจิทัลเบอร์หนึ่งของโลกอย่างบิตคอยน์ได้ยืนเหนือระดับ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์มาร่วมสัปดาห์ราคาของ Altcoin และเหรียญอื่นๆในตลาดก็ต่างพากันทะยานขึ้นอย่างคึกคัก ซึ่งผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่านี่อาจเป็นสัญญาณขาขึ้นรอบใหม่แต่ในขณะที่อีกหลายคนก็ยังคงไม่มั่นใจมากนักกับขาขึ้นครั้งนี้ อย่างไรก็ตามหลังการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงของภาพรวมตลาดคริปโตในครั้งนี้ มีสามเหรียญที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากและมีความน่าสนใจที่นักลงทุนควรติดตามในสัปดาห์หน้าโดยมันได้มีการปรับตัวของราคาอย่างโดดเด่นกว่าเหรียญดิจิทัลอื่นๆในตลาด อีกทั้งยังมีปัจจัยพื้นฐานเชิงบวกที่น่าสนใจซึ่งจะเป็นตัวใดบ้างสามารถติดตามกันได้ในบทความนี้ Cardano เอดา ร้อนแรงต้อนรับ smart contract หากจะไม่พูดถึงก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะปัจจุบันเป็นเหรียญที่ถูกพูดถึงมากที่สุดและกำลังจะมีการอัปเกรดครั้งสำคัญเร็วๆนี้ สำหรับ Cardano เอดา โดยล่าสุดชาลส์โฮสกินสันผู้ก่อตั้งโปรเจกต์ได้เผยถึงความคืบหน้าล่าสุดว่าทุกอย่างกำลังเป็นไปได้สวยมากๆในวันศุกร์นี้เราจะมีอัปเดตข่าวครั้งสำคัญเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับ Alonzo Hard Fork และจากนั้นเราก็จะมี smart contract ที่รันบน Cardano แล้วนะมันน่ายินดีเป็นอย่างยิ่งหลังจากเราใช้เวลาพัฒนามากว่า หก ปีชาลส์กล่าวหลังจากการออกมาอัปเดตของ ชาลส์และ Alonzo Hard Fork ที่กำลังจะเกิดขึ้นส่งผลให้ราคาของเหรียญเบอร์ ห้า ของโลกอย่างเอดาปรับตัวอย่างทันทีขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ระดับ หนึ่งดอลลาร์เก้าสิบเซนต์แม้ว่าตลาดคริปโตโดยรวมจะมีการปรับตัวลงบ้างก็ตามแต่เอดา นั้นยังคงแสดงให้เห็นว่ามันแข็งแกร่งขนาดไหนและมีการร่วงลงเพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเหรียญอื่นๆหากไม่มีความผิดพลาดในการเปิดตัว smart contract โปรเจกต์ของ Cardano อาจกลายมาเป็นผู้เล่นหลักในตลาดแข่งขันที่มีผู้เล่นเก่าๆอย่าง Ethereum บี เอส ซี Polkadot อาร์ เอส เค และ อี โอ เอส อยู่ก็เป็นได้ซึ่ง Cardano นั้นมี partner และลูกค้ารอต่อคิวเข้ามาใช้บริการ smart contract อย่างมากมายตามคำบอกเล่าของชาวล่าสุดไม่แน่ผู้ใช้งานที่เฝ้ารอ smart contract นี้อาจมีส่วนช่วยผลักดันให้โปรเจกต์เติบโตขึ้นไปอย่างที่ กดอ่านข่าวสามเหรียญคริปโตที่น่าจับตามองในสัปดาห์หน้าคาดอาจมีเหตุการณ์สำคัญต่อที่ Siamblockchain